สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
เชือดนิ่มๆ วิโรจน์ อนุสรณ์ ซัดประยุทธ์ไม่มีความรู้ แต่ดันมีความมั่นใจสูง จนทำให้เกิดโศกนาฏกรรม จากกรณีที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวในการเป็นประธานพิธีเปิด โครงการส่งเสริมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว HUG THAIS HUG PHUKET ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลภูเก็ต เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม โดยตอนหนึ่งระบุว่า อยากให้ภูเก็ตเป็นปราสาท เพราะเราตั้งว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ พูดง่ายๆว่าเราก่อร่างมาด้วยทราย เราต้องเติมอิฐ หิน ปูนเข้าไป วันนี้เราต้องทำให้ปราสาททรายแห่งนี้แข็งแกร่ง ไม่ล่มสลายในสถานการณ์โควิด หรือสถานการณ์อื่นๆนั้น ล่าสุดนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ได้โพสต์ทวิตเตอร์ระบุว่า ผมไม่ได้ตำหนินายกเรื่องภาษาเลยครับแต่การที่นายกไม่เข้าใจหลักการของแซนด์บ็อกซ์ ซึ่งหมายถึงพื้นที่ทดสอบแนวคิดบางอย่าง ที่สามารถยืดหยุ่นเงื่อนไขต่างๆได้ โดยไม่กระทบกับภาพรวมหรือส่วนกลาง และรัฐบาลจะไปสนับสนุนโครงการนี้ เพื่อให้ผู้ประกอบการและชาวภูเก็ตมั่นใจได้อย่างไร โครงการของรัฐบาลแท้ๆ แต่นายกไม่เข้าใจหลักการของแซนด์บ็อกซ์ แล้วจะไปภูเก็ตให้เสียค่าเดินทางทำไม แฮชแท็ก โว การที่นายกเข้าใจความหมายของคำว่าแซนด์บ็อกซ์แบบมั่วๆ แต่กล้าพูดได้อย่างมั่นใจ สะท้อนว่า หนึ่ง คนคนนี้ไม่รู้ก็ไม่ถาม แถมไม่คิดจะค้นคว้าหาข้อมูล สอง ตัวเองไม่มีความรู้ แต่ดันมีความมั่นใจสูง สาม คนรอบข้างก็ไม่กล้าบอก อวยอย่างเดียว ต่อให้ผิดยังไง คนรอบข้างก็ไม่กล้าทัก ที่คำว่าปราสาททรายผุดออกมาจากหัวนายก ผมคาดว่าลึกๆจิตใต้สำนึกของพลเอกประยุทธ์ มองโครงการนี้เป็นโครงการฉาบฉวย สักพักก็เลิกราไปเอง เหมือนกับการก่อปราสาททรายที่ดูสวยแต่ไม่มั่นคง สักพักพอน้ำขึ้นเจอคลื่นเจอลม ก็กลับกลายเป็นพื้นทรายเหมือนเดิมด้านอนุสรณ์จี้รัฐบาลจัดหาวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ บอกหากยังล้มเหลว ไร้ประสิทธิภาพซ้ำซาก จนเกิดโศกนาฏกรรม ก็ไม่สมควรอยู่เป็นภาระประเทศและประชาชน นายอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาด รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ว่าสถานการณ์ยังคงน่าเป็นห่วงต่อเนื่อง หลังพบมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก หกสิบเอ็ด ราย ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้น ห หกพันแปดสิบเจ็ด ราย ทำนิวไฮทั้งผู้ติดเชื้อรายใหม่ และผู้เสียชีวิต ยิ่งตอกย้ำถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยรวมของประเทศไทยนั้น ยังคงวิกฤต และต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ถือเป็นโศกนาฏกรรมที่น่าเศร้าของชีวิตคนไทย รัฐบาลสำเนียกในความเดือดร้อนทุกข์ยากของประชาชนบ้างหรือไม่ชมรมแพทย์ชนบท กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า และสมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทย ออกแถลงการณ์ข้อเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งนำเข้าวัคซีนประเภท เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เพื่อใช้ในการป้องกันโควิด โดยเฉพาะสายพันธุ์ใหม่ๆ ที่วัคซีนที่มีอยู่ในปัจจุบันของเราอาจไม่สามารถป้องกันได้นายแพทย์บุญวนาสิน ประธานกรรมการบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัด มหาชน ยังออกมาเปิดเผยหลังโทรศัพท์ไปทวงถาม ทั้งที่ไฟเซอร์และโมเดอร์นาที่สนิทเป็นการส่วนตัว ว่าทำไมวัคซีนล่าช้า กลับได้รับคำตอบว่ารัฐบาลไทยไม่ยอมเซ็นสัญญา จึงขอตั้งคำถามว่า หนึ่ง ทำไมรัฐบาลถึงไม่เร่งรัดการเซ็นสัญญาเพื่อเร่งนำเข้าวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอสอง องค์การเภสัชกรรมบอกว่าต้องรอการตรวจสัญญาและจะสามารถเซ็นสัญญาได้ในเดือนสิงหาคม ช้าไปใช่หรือไม่ สาม อัยการสูงสุดมีมืออาชีพในการตรวจร่างสัญญาและเป็นเอกสารสัญญาซื้อขายทั่วไป สามารถกระชับเวลาได้หรือไม่ สี่ ตราบที่องค์การเภสัชกรรมยังไม่เซ็นสัญญา กระบวนการส่งมอบวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็ยังไม่สามารถนับหนึ่งได้ ทำให้สถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า วิกฤตหนักขึ้น รัฐบาลจะรับผิดชอบอย่างไร ห้า แม้เซ็นสัญญาแล้วก็ต้องไปเข้าคิวเพื่อรอการส่งมอบ หากไม่กระชับเวลาในการเซ็นสัญญา ปล่อยให้กระบวนการเดินไปตามปกติ ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ ผู้เสียชีวิตอาจพุ่งสูงขึ้นอีกจนอาจไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ และ หก พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา จะรับผิดชอบต่อสถานการณ์วิกฤตนี้อย่างไร เมื่อทำงานในสถานการณ์ฉุกเฉิน ล้มเหลว ไร้ประสิทธิภาพซ้ำแล้วซ้ำอีก แพทย์ที่อินโดนีเซียเสียชีวิต สิบสี่ ราย ทั้งที่ฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มการที่รัฐบาลไม่เร่งนำเข้าวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อย่างน้อยเพื่อติดอาวุธ และเกราะป้องกันให้เหล่านักรบเสื้อกาว ถือเป็นความเสี่ยงอย่างมาก สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า วันนี้วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ต้องพร้อมแล้ว ตราบที่พลเอกประยุทธ์ยังแยกไม่ออก ระหว่างปราสาททรายกับกระบะทราย เราก็ฝากความหวังได้ยาก โดยเฉพาะการแสดงความรับผิดชอบที่รัฐบาลล้มเหลว ไร้ประสิทธิภาพซ้ำซาก จนทำให้เกิดโศกนาฏกรรม ไม่สมควรอยู่เป็นภาระประเทศชาติและประชาชน นายอนุสรณ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ